เอาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ก่อน เสียมบ่กับบ่มี สิได้บ่บุนี่ เอาพี่น้อง พ่อเลยเนาะ กินผู้เดียว อ้าวพี่น้องบัดนี้ได้บักหลายๆพอจักออกมาแล้ว โต้มบัดนี้ แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ดี ตำข้าวเบื่อ นางนี่โอ้บ่เป็นตะพอแท้อย่านาง อย่านางน้อยพี่น้องเอ้ย ดื่มน้ำดื่มแล้วใส่เนี่ย ผัก ไปไปแกงกัน อุ้ย น้ำน้อยเนาะพี่น้องเนาะ น้ำยานางน้อย เพิ่มน้ำเปล่าไปเป็น โจกเลย บวบกับมะอึ ใส่ลงไปก่อนโลดอัน เห็ดนางฟ้า ผักหลายๆหนึ่งเนาะว่าสิน้อย ว่าสิน้อยใส่บ่ได้น้อยได้นี่ได้ อืม สองถ้วยใหญ่พอแล้ว อืม ใส่ผงนัวลงไป อืม ใส่ปลาแดกก่อนเด้อบัดนี้ ปลาแดกขวดเด้อพี่น้อง แม่บุญล้ำ แม่บุญล้ำนี่แหละแซ่บที่สุดแล้ว เป็นไดพี่น้องแกงหน่อข่อย น่ากินบ่ ใส่ผักขะแยงเด้อพี่น้องเด้อ ผักคะข่อยก็มีได้นะสาวข่อยเอาให้ข่อยหัก อันนั้น อยากผักขะแยงนะ ผักคะเอาเรียวไว้แกงใส่แนวอื่นเอา นี่ สุดอยู่นี่แหละเด้อซุมเจ้า แซ่บปลาล่ำปลาเหลือ แซ่บไม่มีที่ติ <laughs> ชมตัวเองนะคะ แกงหน่อแกงหน่อ อืมทุกคน มาเด้อมากินน้ำข่อยเด้อ กินคนเดียวนี่นะบ่มีคนกินเป็นหมู่ซ้ำแกงหน่อนี่กอเจ้าของเองเด้อนี่ใส่ผักขะแยงสดๆนี่ แต่แซ่บขนาดเลย มาบัดนี้ทุกคน กินแกงหน่อ
พริกก็ได้
นางคิงมาพอดีพอดีได้กินแกงหน่อไม้นำ
แกงหน่อไม้แซ่บๆ กินรสนี่
อ่ะนางคิงมาพอดีพี่น้องเอ้ยพอดีเลย
สบายดีเด้อจ้า
แกงหน่อนะ
สบายดีป่าลุงเด้อ
มาสบายดีอีกรอบ
มาพอดีเลยได้กินแกงหน่อไม้ บ่เผ็ดปานใดมั้งตักไป เป็นจุกพึก
มาพี่มานั่งกับแม่มา มา
นั่นแม่บอก
นั่งข้างพี่นะ ง่ายโต๊ะมาพี่พี่น้องอ่ะ มันเกะกะหลดยามหลดแหล่นเข้ามา แกงเอาเจาะเนาะเดียว ว่าได้กินผู้เดียวหรือได้หมูกินนำ หวานมากพอดี
มันเอาอึให้ก่อนก็มา
เอาหน่อยเพิ่นมานั่งพี่ลูกนั่งกับแม่ใช่ไหม มาตักให้มั้ย เอาหน่อให้เออ แล้วมากินหน่อ เป่าให้น้องนะก็บอก
จุกไหน
แซ่บลูก
อ่ะ
ลองเขาจำอ่ะปล่อยน้องจำน้ำ อยู่ไกลมันบ่มาพี่
ก็ห้อง
อืมแซ่บจังไหม
มากินบอกกับเขา
อืมบ่กิน
ได้ก็กินแต่นอน
กินแต่หน่อแต่หน่อเลยค่ะ อันนี้ข้างเพิ่นยัง เพิ่นบ่ให้ติดพี่น้องเพิ่นแกะออก นะมันเลยเอาออกซะ
หมดมันแกะเนาะ
เพิ่นบ่ให้ติด อืมคือสวยเห็นเอาไหมอะ
เฮ้ อาบน้ำเย็นเย็นล้างน้ำ
บอก คือหนาใสๆสวยๆ
วัดแล้วน้ำแบบนี้
เปิดบ่น้ำมา
วัดแล้ว ก็กินแต่น้ำ
เทเนาะ เทเอาเด้อ เทลงจอกน้องครึ่งหนึ่ง
กินอ้าว
พอก่อนพอก่อน มาพี่มามานั่งข้างในมา
มาปูดทิ้งครับ
ทางกระซีมันสูงหวังพี่น้องมันบ่ฮ้อน อืมเสร็จแล้ว
กินบ่หน่อไม้
แซ่บบ่พี่
เผ็ดปานไหน พอดี
อืม อืม เล่นน้ำค่ะ
เห็น โอ้กินแล้วลิ้นกัน
อืม
ในบักหลาย บริน้ำนะกินนี่นะ
เมฆ
นี่กินหน่อไม้นี่
หอมผักขะแยง ครับ ครับ มันบ่เข้านะ
เอาบอกเขา เอาบอกแบบเดียวหา ตก อืมมันแม่แล้วมันนะ
อืมหาคือจำมั้ย เอาจอกมานำอืม มานำจอกค่ะ อืม
เออ
ไม่กอเดียว
เห็นแหละ
กอขางหัว
มันจะอุ่นหน่อยนะฮะอย่างนี้ มันนี่นั่นนะฮะอย่างนี้นั่น ไปแกงอยู่ หลาย
กอพุ่นมันบ่มีน้ำมันบ่เกิด
มันไก่น้ำ
มันแห้ง มันจะขาหน้าฝนกอพุ่น ต้องเอาขี้งัวไปเทใส่ขี้แกบ เครื่อง มันสุ่ม อืม อืม ไปแบบพี่น้องคลิปนี้กะผมขอบใจเด้อมารับชม